วัสดีพี่น้องครับผมตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์ครับเดี๋ยวว่าเบิร์ดสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับผมว่าตอนนี้นะครับผมเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่ลานมรดกโลกบ้านเชียงนะครับผมอำเภอหนองหานครับจังหวัดอุดรธานีบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศหน้างานมื้อนี้ครับพี่น้องลมเย็นดีดีครับผมลมเย็นช่วยๆเลยนะครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสมากวันนี้ฟ้าพิรุณเป็นใจนะครับผมมื้อแลงครับพี่น้องออกมาเด้อครับผม วันนี้นะครับผมขอบพระคุณผู้จัด ต้อมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับใช่ไหม พี่ต้อมเอนเตอร์เทนเมนต์ใช่ไหมพี่ต้อมเอนเตอร์เทน <laughs> พี่ต้อมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมวันนี้ผู้จัด ใหญ่ใจดีนะครับผมนี่พี่น้อง มีร้านค้าร้านขายครับพ่อค้าแม่ขายเราก็ออกมาตั้งร้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะ ออกมาตั้งร้านนี่น้องๆแดนเซอร์นะครับผม น้องๆแดนเซอร์ มีร้านตำบักหุ่งนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายน้ำมีหมดแล้วพี่น้องบริเวณหน้างานเราตอนนี้นะครับผม คืนนี้บัตรกี่บาทนะ คืนนี้ ไม่ไม่บัตรหน้างาน ร้อยยี่สิบบัตรหน้างานมื้อแลงร้อยยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผมบริเวณด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง กว้างขวางมากนะครับผมบริเวณหน้าเวทีเรากว้างกว้างพี่น้อง กว้างมากแล้วก็มีรถของน้ำพร้อมรถสุขาเคลื่อนที่นะครับผมคันบักใหญ่รถพี่น้อง พร้อมแล้วครับผมสถานที่อำนวยมากเลยนะครับผมคืนนี้นะครับผมพี่น้องหนองหานครับพี่น้องตำบลบ้านเชียงเด้อมื้อแลงเด้อลานมรดกโลกนะครับผมลานมรดกโลกบ้านเชียงนะครับผมคืนนี้นะครับผมพบพบกับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับพี่น้อง นี่พี่ทีมคอนวอยเรากำลังตั้งฮ้านนะครับผมตอนนี้ ทุกแผนกนะครับผมกำลัง รีบเร่งนะครับผม แข่งขันกับเวลาพี่น้องทำการแสดงนะครับผมการแสดงของลูกหลานนะครับผมเริ่มทำการแสดงเวลาสามทุ่มโดยประมาณนะครับผมมื้อนี้มีกลุ่มปิดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มีกลุ่มปิดด้วยนะครับผมนี่ นี่รถลำโพงพี่น้อง บริเวณหน้างานตอนนี้นะครับผมแล้วก็บริเวณหลังเวทีตอนนี้พี่น้องพี่ๆคอนวอยเรากำลังเร่งรีบอยู่ครับผม
ขอแล้วเขายังมาส่งให้
นี่พี่น้อง นี่นะครับผมบรรยากาศหลังงานเฮาตอนนี้นะครับผมพี่ๆที่เพิ่นรับจ้างกางเต็นท์ศิลปินกำลังกางเต็นท์อยู่พี่น้องตอนนี้ร่างก็ลงแล้วพี่น้องครับผมนี่ บางคนก็นอนพักผ่อนอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับบรรยากาศหลังฮ้านก็ บ่แคบพี่น้องถือว่าพอดีนะครับผมมื้อนี้ ถือว่าพอดีนะครับผมมีสองโซนนะครับผมอันนี้เป็นโซนแรกนะครับผมตั้งเต็นท์ทางบูก็จะเป็นเต็นท์ศิลปินเต็นท์แดนเซอร์นะครับผมเป็นเต็นท์รวมนะครับผมแล้วก็เต็นท์ฮ้านพระพี่น้องรถบ้านนะครับผมอันนี้เป็นเต็นท์ costume พี่น้องครับผม บรรยากาศหลังเวทีครับผมตอนนี้ ไหนไหนเอาก็เฮ็ดดีแท้ใส่ใส่ เอาก็เฮ็ดดีแท้ อันนี้เป็นวิธีการลงลังพี่น้อง มาดูวิธีการลงลังของหมอลำเสียงวิหคนะครับผม แบบสไลเดอร์สไลเดอร์สั่นแบบสไลเดอร์พี่น้องถ้าเบิ่งนะครับผมสไลเดอร์เลยครับผม เนี่ย
เนี่ย
เฮ็ดดีมากเฮ็ดดีเวอร์ เนี่ยเฮ็ดดีมากพี่น้อง หลังเวทีตอนนี้ก็มีเต้นศิลปินครับผมพูดพี่น้องเต้นศิลปินเต้นหยังนะครับผม อันนู้นอยู่ครัวนะครับผมครัวได้หยังกินน้อไปหาหาแม่จ๋าครับพี่น้องไปเบิ่งครัวครับผมเหมือนครัวได้หยังกินน้ออันนี้สาดบ่แม่นว่ามาปูให้เบิ่งหมอลำนะพี่น้องสาดหมอลำเปียกเมื่อคืนฝนตกน้ำมานะครับผม สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้อวันนี้
ซักผ้าอยู่เห็นไหม
อันนี้ซักผ้าไหมพี่น้องนี่ครับผมแม่เพิ่นกำลังซักผ้านะครับผมคุณนะพี่น้องฟองเต็มเต็มเลยครับผมอันนี้เป็นครัวนะครับผมบริเวณครัวนะครับผมหันมาทางนี้พี่น้องหันมาทางนี้นะครับผมมื้อนี้ได้หยังกินน้อครับผม
วันนี้แกงเส้นร้อนค่ะ
แกงเส้นร้อนนะครับผมแต่เส้นร้อนบ่ทันมีพี่น้องเบิ่งหอมหัวแดงไปก่อนนะครับผมนี่ครับผม
ใช่ แกงวุ้นเส้น
แกงวุ้นเส้นมื้อแลงกิน
แกงไก่ใส่เส้นร้อน
แกงไก่ใส่เส้นร้อนว่าซั่นพี่น้องมื้อแลงครับผมนี่ครับพี่น้องบรรยากาศหลังฮ้านดีดีครับผม เป็นหญ้านะครับผมเป็นหญ้าแบบหญ้าแบบว่าไม่มีหนามอะครับผมเป็นหญ้านุ่มๆนะครับผมนี่นะครับพี่น้องหลังฮ้านเรามีสองโซนพี่น้องโซนทางนู้นแล้วก็โซนทางนี้นะครับผมนี่ก็เป็นเต็นท์ศิลปินพี่น้องห้องน้ำหลังฮ้านก็มีพี่น้องแต่บ่มีน้ำหรอกครับผม นี่นะครับผม นี่บริเวณหลังฮ้านเราพี่น้องทางนี้สิมีแดนเซอร์เขานอนอยู่ครับผมใช่ละแดนเซอร์พากันนอนอยู่ครับแดนเซอร์พากันนอนอยู่ อันนี้เป็นแม่ไฟตัวนี้พี่น้อง นี่นะครับผมรถบัสเขาก็จอดเป็นรั้วนะครับผมให้ลูกเขาได้นอนพักผ่อนกันนะครับผมเจอกันคืนนี้ครับ